สวัสดีครับ คนมาปั่น Channel นะครับ วันนี้อากาศเย็นนะอากาศเย็นๆไปหากลุ่มปั่นยาวๆสักหน่อยครับวันนี้ นะกลุ่มปั่นยาวๆสักหน่อยครับแก้หนาว ครับ เดินทางครับเดินทางไปหากลุ่มนะครับ วันนี้เราจะไปหาข้างใบนะครับไม่รู้ว่าจะออกมาสักกี่คนกี่ท่านนะครับวันนี้ อากาศเย็นครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตาม ที่สำคัญกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วย เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมาปั่น Channel นะครับ เดินทาง วันนี้อากาศเย็นนะครับ ต้องปั่นยาวๆสักหน่อยครับปั่นยาวๆสักหน่อยแก้หนาวครับ นะครับไป ไม่รู้ว่ากลุ่มจะพาไปไหนครับ จะไปไหนอย่างไร ตามไปดูกันครับไปเดินทางครับผมเดินทาง ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับนักปั่นจะออกสายหน่อยครับ ไปครับไปแต่เราออกเช้า หนาวหน่อย ครับเดินทางเดินทาง ครับตอนนี้เราก็ออกจาก สะพานศรีวิชัยอนุสรณ์นะครับ มุ่งหน้าสปุงเหมือนเดิมไปครับไปไล่กันครับไล่สนุกสนุกหน่อยวันนี้ปั่นยาวสนุกสนุกหน่อย ไปครับไป วันนี้ก็ยังสี่คนนะครับสามคนล่างเหมือนเดิม ครับไปอยู่ เบาอีกแล้วเบารถแล้วไปครับไปต่อ เอาอยู่ โอเคครับตอนนี้ออกจากสถานนะครับ เหลือ2ครับเหลือฮอล่า2ไป3คนครับไป จะเป็นอะไรยังไงตามมาดูครับตามดูตามดู นี่เขตเขาเขตป่าซางนะครับ ตามอยู่ตามอยู่ ครับไป ผ่านหน้าตลาดป่าซางนะครับ มุ่งหน้าสกงครับอย่าไปอย่าไปครับอย่าไป สวัสดีครับ สวัสดีครับไปไหนเนาะ สวัสดีครับไปไหนครับเนี่ย อ๋อ หนองเงือกครับ อ๋อไปงานศพ อ๋อ สวัสดีครับ ทำไมออกสายยังครับวันนี้ มาสามครับ
พี่ใหญ่
ครับผม
มาคนเดียวเหรอ
มาสามคนครับ
ไปไหนพระบาทเหรอ
ว่าจะไปพระบาทนะครับ
ก็ออกใหญ่คนไหนแล้วจะไปไปหรือ
วันนี้มาเจอกลุ่มดอกแคขาวครับ ดอกแคขาวจะไปหัวลิน ดอกแคขาวไปหัวลินครับ
ไปได้ไป เดี๋ยวผีมันทัดหลังมา
ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
แล้วไปแล้ว
ไปครับไฟเขียวแล้ว
ไป
ไปครับไป
ไปขาจ้ามันสบายเลยครับไป
ไปเจอกัน
ไปครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผม
ดอกแคขาวไปแล้วครับ ไป ตามกลุ่มดอกแคขาวไปดีกว่า ไปวันนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานศพนะครับ หนองเงือก ไปครับไปตามกลุ่มครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ไปหัวลินไหมครับเนี่ยไปหัวลินไหมหรือยังไง
อะไรนะ
ไปหัวลินไหมครับ
อ๋อไปได้อย่างเดียวไปไม่วางเสร็จกลับมาหนองเงือกไปไหว้ศพ
อ๋อ ไปบนแม่วางก่อนนะครับ
วนไม่วางก่อน
อ๋อครับผม ผมนึกว่าจะเข้าหนองเงือกเลย <laughs> เช้าจัง อ๋อจะไปแม่วางก่อนแล้วก็ไปวนกลับมาใช่ไหมครับ ครับผม
จะเข้านางเกิ้งเราจะเข้านางเกิ้งกันมาไปไกลแล้ว
เอา ครับ ไปครับไป ครับผมเดี๋ยวขอแซงไปก่อนนะ
จะไปไหนนะ
ยังไม่รู้ครับว่าจะไปไหนตามมาลาก่อนครับผม ไปครับไป ตามกลุ่มนะครับ อยากมาตามกลุ่มดีกว่าครับตอนนี้กลุ่มเยอะครับกลุ่มใหญ่ ตามกลุ่มซะหน่อย ตามกลุ่มดอกแคขาวครับวันนี้ ครับ อ๋อครับผม ไปถ้าไปไหนก็ไปวันนี้ <laughs> นานๆเจอกลุ่มนี้ครับนานๆ นะครับไป นานๆเจอดอกแกขาวสักทีหนึ่ง ครับไปครับไป ไปครับไป เดี๋ยวเราจะเข้ามาที่หนองเงือกนะครับเราตามกลุ่มก่อน นะครับไปกลุ่มเยอะครับวันนี้ ไปตามกลุ่มไปเรื่อยครับ นี่เราเข้านาเกิ้งนะครับวัดนาเกิ้ง เข้านี้แล้ว <laughs> ไปครับไปตามอยู่ อนุสาวรีย์ เจ้าแม่จามเทวีนะครับ ปางศรีนางเกิ้งครับ เพิ่งรู้ว่าอยู่ตรงนี้ก็มี นะ ครับ วัดนางเกิ้งจะมีอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีอยู่นะ แต่เรามาตอนกลางคืนจะมืดหน่อยมองไม่เห็นนะ ไปครับไปเดินทางต่อครับเดินทางต่อ ไปครับไปตามกลุ่มไปครับไป ตอนนี้เหมือนเราจะวนไปท่าตุ้มนะครับ ท่าตุ้มผ่านภูฟินนะครับผ่านหน้าภูฟินไป ภูฟินนะครับ ไปครับไปเรื่อยตามกลุ่มไปเรื่อย นานๆเจอกลุ่มนี้สักทีหนึ่ง แต่มืดนะ ไปครับไป ผ่านหน้าเทศบาลท่าตุ้มไปนะครับ ไปตามไปอยู่ <laughs> เลี้ยวขวาหน้าภูฟินนะครับ เลี้ยวกันคลองไปนะครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆมืดครับมืดหน่อย ยังตามไปเรื่อยๆครับ เข้ามาเจอลูกรังนะครับลูกรังทางถมใหม่ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่มืดด้วย นะครับไป <laughs>
ตัดรอมันขวาอย่าแจ้ง
เรามันแจ้งกันเนาะ เป็นทุ่งแสงคำคาเฟ่นะครับ ทุ่งแสงคำคาเฟ่แต่มันมืดครับมองไม่เห็นอะไรเลย ครับมองไม่เห็นอะไร แต่มันมืดนะครับแต่มันมืดมองไม่เห็นครับทุ่งแสงคำคาเฟ่ นะ ถ่ายรูป <laughs>
ผมได้ผมงามเลยแหละ
ไปท้องฟ้ากำลังเปิดแล้วครับเดินทางกลับเดินทางต่อ เดินทางกลับบรรยากาศสวยครับบรรยากาศสวย <coughs> วันนี้ก็ถือว่าปั่นเที่ยวกันแล้วกันครับวันนี้กับบรรยากาศสวยครับ เย็นๆตอนเช้า กับดอกแค่ขาวครับ ประมาณเกือบ10 กว่าคนนะครับ ดอกแค่ขาวออกมาวันนี้น่าจะประมาณ13-14 คนอยู่นะครับเยอะ ครับ แต่ถนนเป็นลูกรังน้อยครับวันนี้ นะครับไปแต่บรรยากาศสวยครับบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาสวยครับ ป่าซาง วันนี้ปั่นเที่ยวชมบรรยากาศป่าซางกันแล้วกันครับ ไปครับไป วิวสวยครับวิวสวย ครับตอนนี้เราก็ย้อนกลับมานะครับหน้าภูฟินเหมือนเดิม ครับ จะไปไหนต่อต่อดูครับตามไปครับตามไป ไปครับไป ยังตามไปอยู่ ท้องฟ้าสวยครับท้องฟ้าสวยป่าซางท้องฟ้าสวยครับวันนี้ ครับตามไปครับตามไป ตามกลุ่มอยู่ครับตามกลุ่มอยู่ วันนี้นับรวมแล้วก็16 คนนะ16 ท่านครับวันนี้ ออกมาเยอะมาก16 คน นะครับไป โอเคเราถึงน้องเกิดนะครับ เราเข้ามาถึงน้องเกิดแล้ววัดน้องเกิด เราจะแวะงานศพที่บ้านหนองเงือกนะครับ ที่บ้านหนองเงือก เราจะตามกลุ่มดอกแคขาวไปนะครับ ไปที่หนองเงือก ฝนเริ่มมาแล้วครับฝนมาแล้ว นะครับไปเดินทางต่อครับเดินทางต่อ เราจะไปหนองเงือกนะครับจากสีเกิดไปงานศพที่หนองเงือกกัน นะครับไปกำลังเดินทางครับเดินทางไปตามไป16ท่านครับวันนี้ไปกับ16ท่าน นะครับไปเดินทางต่อครับ ไปหนองเงือกครับทะลุหนองเงือกกัน นะครับไปตอนนี้เราตามกลุ่มไปที่หนองเงือกนะครับ ตามกลุ่มไปที่หนองเงือกอยู่ ตามกลุ่มนำทีมไปอยู่นะครับตามไปเรื่อยๆครับตามไปเรื่อยๆ
วันนี้ฝนอ่อย
ฝนอ่อยครับวันนี้ ครับมานำกลุ่มครับ ฝนอ่อยครับ
อยากกินน้ำพริก เผ็ดหน่อยแล้ว จิ้มทำนี่แหละ
วันนี้มาทั้งหมด16คนครับ16ท่าน ไปครับไป วันนี้เราออกจากสีเกิดนะ จะไปที่ หนองเงือกกัน ไปร่วมงานศพนะครับ ไปครับไปวันนี้เราไปกับกลุ่มดอกแคขาวนะครับ เราตามกลุ่มดอกแคขาวไป ไปครับไป ตอนนี้ก็เข้าหนองเงือกแล้วนะครับ เข้ามาถึงบ้านหนองเงือกแล้ว น่าจะถึงบ้านงานแล้วนะครับน่าจะถึงบ้านงานแล้ว โอเคถึงแล้วครับถึงแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึง หน้าบ้านของ ลุงสมานนะครับ ลุงสมานแล้ว ขอไปไหว้ศพแป๊บหนึ่งครับ ขอไปไหว้ศพก่อน ครับเรามาถึงแล้วแล้วก็ ร่วมไหว้ ศพนะครับก่อนนะครับ
มันมืดเนี่ยนะ
ลองมันมี400ดึงไม่ร้อยแรกไม่ดาว
ใส่นมนิดหน่อยนะ
<laughs> ครับ เดี๋ยวไม่ทันยกลาวใช่ไหมครับ
มาตู้ได้รับโบ
<laughs>
วันนี้ร้านน้ ไปดูกับคุยแก้วแล้ว
โอเคครับคลิปนี้เราก็มา คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้เราว่าจะปั่นยาวๆนะครับว่าจะปั่นยาวๆ ไปที่เอาว่าจะปั่นยาวๆไปที่ทาคงเงินนะครับ พอมาตามกลุ่มมาถึง ป่าซางนะครับมาถึงสปุงครับปั่นมาถึงสปุง มาเจอกลุ่มดอกแคขาวครับ จะปั่นมาที่บ้าน ลุงสมานนะครับปั่นมางานศพ เมียของลุงสมานนะครับ เราก็จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว โอเคที่หนองเงือกนะครับที่บ้านหนองเงือก เราก็เลยตามมา ปั่นไปเรื่อยเปื่อยครับ ปั่นไปเรื่อยแล้วก็ พอสว่างก็มาที่หนองเงือกครับ นี้เราก็ร่วม ปั่นร่วมกิจกรรมกันแล้วกันนะครับวันนี้เราอยู่หน้างานนะครับอยู่หน้าบ้านของลุงสมานนะครับลุงสมาน จอมจันยองนะครับ ครับโอเควันนี้เราก็ ไปกับกลุ่มดอกแคขาวนะครับมาเจอดอกแคขาวอยู่ที่สปุงเราก็เลยตามเที่ยวครับ ไปเรื่อยๆกับกลุ่ม มาจบที่งานนะครับงานขาวดำที่ของลุงสมานนะครับ เมียลุงสมานนะครับ แฟนลุงสมาน โอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบวิดีโอก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ คนมาปั่น Channel นะครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมาปั่น Channel นะครับ วันนี้เราคงเดินทางกลับบ้านนะครับ ระยะทางอีกไกล ออกจากป่าซางไปหางดงครับโอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับกลับบ้านแล้วครับ